โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ศาลาแก้วกู่นะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ พี่ชินเนี่ยเคยมาเที่ยวแล้ว ครั้งสองครั้งนานมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะประมาณครั้งที่3ที่4แล้ว <coughs> เมื่อก่อนมาเที่ยวบ่อยตั้งแต่ ย้อนไปนานมากเลยเกือบ20 ปีนะทุกคน สภาพวัดตอนนี้ก็ดูจะเหมือน โทรมไปเยอะนะครับโทรมไปเยอะ ต่างจากตอนที่พี่ชินมาตอนช่วงที่ยังเด็กๆอยู่นะครับ เป็นวัดแขกนะทุกคน ดีอยู่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับอากาศก็เย็นๆหน่อย นะเดี๋ยว เราไปดูข้างในกัน ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ไปตามหาเจ้าแม่นาคีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวซื้อบัตรก่อน20 บาท คนละ20คนละ20สองคนครับ
ก็ได้คนไทย
นี่ เราได้บัตรมาแล้ว เข้าไปเลย นี่ครับทุกคนค่า คนไทย คนไทยเปล่า คนไทยเปล่าไหน
ว่าไทยดิพูดเลยเหรอ
<laughs> โอ้นี่ครับเป็นวัดแขกเนาะ เป็นมากรรมนะครับทุกคนเดี๋ยว <coughs> เราเดินดูไปเรื่อยๆ วัดแขกวัดแขกนะ เทวาลัย เป็นเทวาลัยที่ คนที่นับถือฮินดู เขาจะนับถือเทพหรือว่า อะไรสักอย่างเขาก็จะสร้างเป็นวัตถุ ขึ้นมาเหมือนกับศิวลึงเหมือนกับแท่งศิวลึง
อืม
อันนี้ก็เป็นเทพของเขา
โอ้นี่มันนานแล้วนะครับนานเลยนี่ไง33
ที่เขานับถือ ฮะ
สร้างสาม
สร้างตอนพระนัดเกิดพอดี
โอ้ แสดงว่าเป็นของใหม่
เจ้าแม่นาคีอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรา โอ้ยก็ โทรมไปเยอะครับทุกคนหลังจากที่มาดู
เคยมาแล้วมันบอกเคยมาดู
ตอนเด็กๆยังไม่ต้นไม้ยังไม่เยอะขนาดนี้อันนี้ก็ดูแบบ เยอะต้นไม้เยอะแล้วก็ดูโทรม โอ้
ก็33 ปีเลย
ไปทุกคน
33 66 ปีแล้ว
โชคดีอยู่วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะพา เดินไปดูข้างใน นะ เมื่อก่อนมาพี่ชินว่ามันใหญ่กว่านี้นะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราโตหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ ทุกอย่างมันดูเล็กลงนะครับ สำหรับใครที่นับถือ ศาสนาฮินดูหรือว่าศาสนาอะไรก็ช่างที่เข้ามาดูก็มาชม กันได้นะครับ นะครับก็มีพญานาค9เศียร9เศียรหรือเปล่า <laughs> 7เศียรหรือ9เศียร7เศียรนะครับไม่ใช่9เศียร ก็ถือว่าไม่ได้มานานเนาะ ก็มาเยี่ยมมาชมดู อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ในรอบ 20 ปีนะครับ <coughs> ก็ไม่มีอะไรครับ สำหรับใครที่มา หนองคาย <coughs> ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาเช็คอินหรือว่า มาเที่ยวมาชม วัดแขกนะครับ ไม่มีพระนะครับไม่มีพระก็จะเป็น จำไม่ได้แล้วว่าใครสร้างขึ้นมา โอเคครับนี่ครับทุกคน นี่ไงเจ้าแม่นาคีครับ นี่ไงนี่ไงหาง โอ้ มีหลาย องค์นะครับมีหลายองค์มีหลายตัวเลย นี่ก็เป็น องค์เล็กองค์เล็กก็จะพันเกี่ยวไปกับหาง ของเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่จะมีอยู่ องค์เดียวแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น น่าจะเป็น สนมคอยติดตามหรือเปล่านะครับ จะมีตัวเล็กๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่ครับเจ้าแม่นาคี เทวาลัยนี่คือ พระเจ้ายาทวด แอไค พระอุมาหรือพระสันติ เป็นพระบรม ราชินี ของนาคพิภพ อ๋อนาคเลยนะครับ <laughs> หมาครับหมาเห่า